ชาวเน็ตแห่ซูมรูปที่บ้านทิมพิธาผู้หญิงผมยาวข้างๆคือใคร เรียกได้ว่าตอนนี้ความฮอตไม่แพ้ดาราเลยสำหรับทิมพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกล ที่ถึงแม้จะไม่ได้ตำแหน่งนายกคนที่ 30 แต่ก็ได้ใจคนไทยหลายๆคน เมื่อวานที่วันที่ 5 กันยายน 66 เป็นวันคล้ายวันเกิดทิมพิธาอายุครบ 43 ปี ก็ได้มีการฉลองที่พักก่อนที่จะกลับไปฉลองกับลูกสาวน้องพิพิงที่บ้าน พร้อมได้โพสต์รูปภาพและได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่าหอมพ่อเช้าหอมพ่อเย็น แต่ต้องบอกเลยว่ามีชาวเน็ตแห่ซูมไปที่กรอบรูปที่บ้านทิมพิธาเป็นรูปของทิมพิธา และด้านข้างเป็นรูปผู้หญิงผมยาวดูเป็นสาวทำเอาชาวเน็ตจับผิดว่าเป็นรูปของใคร แต่ก็มีชาวเน็ตเข้ามาเดาว่าเป็นรูปของลูกสาวน้องพิพิงนั่นเองจ้า ในขณะที่บางคนก็บอกว่าเป็นคุณแม่ของน้องพิพิงอย่างต่ายชุติมา เอาเป็นว่าบรรดาขาเผือกตามไปส่องกันได้เลยจ้า